หลังจากที่ว่าวุ้นเส้นผมเหยียบ พี เอ็ม เอ็น สอง เข้าไปทางขานะครับผมนี่ครับเจ็บหนักเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมเอาวันต่อไปช่างก็เลยเอาปืนใหญ่อัตราจรมาเลยท่านผู้ชมนะเอามาตั้งป้อมรอมันท่านผู้ชมนะมันโผล่มานะผมนะมันอยู่บนเนินสามห้าศูนย์นะครับผมแล้วมันขุดคูเลตมันไม่ยอมออกกันมาเลยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหอย่างแสบท่านผู้ชมนะมันยึดเนินสามห้าศูนย์ไว้ได้ก่อนนะผมเอาคืนต่อไปช่างก็เลยเอามาดูจะลังจะมาตั้งกล้องท่านผู้ชมเอาทหาร บี คิว ซัดหงายท้องไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยช่างไม่ได้เก็บกลับแล้วครับผมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างเก็บกลับเหล็กออกแล้วครับผมนะช่างจะเอาอันนี้เลย เอฟ สิบหก นะผมหย่อนไข่ทั้งหมดห้าใบกันเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อย่างนี้รู้เรื่องท่านผู้ชมเอาขึ้นกับสายฟ้านะผมนะสายฟ้าขนาดห้านิ้วเลยท่านผู้ชมหรือ เอฟ สิบหก นะวันนี้เราจะต้องปราบให้ราบคาบให้ได้ท่านผู้ชมเราจะต้องเด็ดหัวมันให้ได้ท่านผู้ชมอ่ะเอาคานเหยียบขึ้นไปวางนะครับผมเนี่ยตัวนี้ขนาดห้านิ้วกันเลยท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมเนี่ยอ่าพอขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างจับให้ดูนะท่านผู้ชมอืม เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวช่างขอเสียบตรงนี้นะผมนะเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาตอนนี้เราบินอยู่เหนือเนินสามห้าศูนย์นะผมรอคำสั่งรอเป้าหมายมาอย่างเดียวท่านผู้ชมเอามาแล้วล็อกเป้าแล้วล็อกเป้าเรียบร้อยฮึรอคำสั่งรอคำสั่งเอาเลย จัดการมัน ไอ้ท่านผู้ชมนี่ครับไม่เหลือแล้วผมวุ้นเส้นหงายท้องไปแล้วท่านผู้ชมเต็มเต็มนะครับผมเนี่ยเอาอย่างนี้เราไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
วุ้นเส้นเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับไปท่านผู้ชมลองดูสิใช่มันไหมท่านผู้ชมนี่ครับเจอ เอฟ สิบหก เข้าไปท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ยใช่ไหมโอ้โห ไม่เหลือนะครับผมนี่ครับโอ้โหเป็นไงวุ้นเส้นงั้นเหรอท่านผู้ชมโอ้โหเอาละเป็นไง เอฟ สิบหก นะครับผมนี่ครับโอ้โห วุ้นเส้นนะครับผมนี่ครับโอ้โหดูตัวท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชม <laughs> ดูดูวุ้นเส้นกับแขนผมนะครับผมเนี่ยโอ้โหแขนผมเล็กเลยท่านผู้ชมนี่ครับว้าพอจะตามได้นะผมเนี่ยโคตรสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมเอาสนใจนะครับผมเนี่ยครับโอ้โหตรงนี้อุปกรณ์โคตรเยอะนะครับผมเนี่ยเอา กับสายฟ้าช่างสายล่าผมกับกระชากวิญญาณช่างสายล่ากับฟ้าผ่าช่างสายล่ากับเหล็กชุดโมแตนเลสช่างสายล่าเหยื่อออยช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ